สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกคนจ้า
เจอหน่อไม้บ่
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเด้อบวบนะ
จ้า
ผมว่าจะสิหา
มื้อนี้มาบุกเที่ยงอันคุณอาสะเดะครับพี่น้องเอ้ย
มาเด้อบ่เธอ
มาแต่ไสไปไส
ไปกินซีน
เอากินอยู่ไส
เออนั่นสมุยใช่ไหม
อ่าอืม
เออเรา
ไปพี่น้องเฮาสิไปเก็บผักขะแยงพี่น้องจ้า
อยู่ให้กู
โดยอยู่ไร่พู้น อื้อโอ๊ยเนาะสิพะลาดลงเลย
พี่ลายนะ
ใช่
แถวกกขามนะ
แถวกกขามว่าซั่น ป๊าด
ก็มีนะนี่นะ ก้นน้องลงไปนี่
สิพะลาดก่อนซะละเนาะนี่เนาะเพื่อสิฮอดก้นหนองนี่เหอะ อืมเก็บผักขะแยงแล้วจั่งขึ้นมาเอาหมากบวบเนาะ
มาหลักไปเจ้าเราก็อยู่เนาะ
แม่น ว่าสิมาลากผู้เจ้าเขาก็อยู่ <laughs> อาดามอาดามได้พูดอย่างนี้ ทำไมพูดอย่างนี้
สบายดีพี่น้องจ้า
ว่าสิมาลากผู้เจ้าเขาก็อยู่ว่าซั่น ผู้เจ้าเขาเพิ่นอยู่นี่นี่หว่างก้นหนองว่าซั่นมีว่าซั่น
โอ้ยบุญนาอีร้อยพากันแย่งยังพี่
บ่ แต่ว่าเราเกี่ยวข้าวปีกายนี่เด้เต็มอยู่
อาเห็นอามือบ้านมือนะ
บ่
อุ้ยหัวกับพี่น้องเอ้ย
อื้อ
จักสิจังดึงดอก
<laughs> มาแต่ป่าหน่อไม้พี่น้องจ้า บุกมาแต่ป่าหาหน่อไม้กับอั่นคุณอาเรา หัวก็บ่ได้หวีหยังก็บ่ได้อั่นล้างพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ละจักอย่าง
บ่ทันได้ล้างจักอย่างก็เลยมาหาป่าผักขะแยงอีกพี่น้อง ฝนก็ตกยิบยับยิบยับอยู่
ใครว่าเก็บผักกะแยง
ใช่ ผักขะแยงก็ เบี้ยบักใหญ่บักใหญ่เพิ่นว่าแถวแนวบ้านพี่น้องแต่ว่านาทาง นาเขาอาเนาะเขาแม่น้องเทนเขาอั่นอาเรา
อาว่าอาว่าบ้านน้องชูมาแยงบ้านน้ำโม
เขาบ่บ่อนน่ะยังบ่ทันได้ใหญ่เบี้ยมันน่ะ
ขนาดบ้านน้องชูก็ได้เลย
ใช่
<coughs> บ้านหลังสีเขียวผมมากินอันผักกะแยงบ้านน้ำโม
เนาะ ก็มาแต่ว่าเราก็อยู่บ้านนาโมงแหน่บ้านหนองสีเขียวแหน่บ่แม่นติ
ครึ่งบ่
อือ จึ้งเฮ้ย
คนละครึ่ง
แบ่งครึ่ง <laughs> ใช้คำว่าแบ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
แค่นี้ก็มีได้อีลอยบ่อึดหางอาที่อัน อาสิพาไปบอกหมองอาเห็นเบี้ยใหญ่ๆ
ป๊าด พู้นบ่แม่นเขาเอาเบิดพาแล้วพู้นก้มงออยู่งออยู่
โอ้ย ไปเอาเบิด
แม่นเขาเก็บแล้วบ่เขาก็เห็นคือกันแหล้วเขาเจ้าเห็นน่ะ เห็นมื้อใด
เจ้าน้องที่แขกมาเก็บมือมาใส่แกงเห็ดน่ะบ่จักอยาก
เห็นมื้อใดบัดนี้หือ
เห็นมึงอามือบ้านเลย
บ่
อาย่างเมื่อมึงน่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ยย่าง พู้น <laughs> หมาก็ได้
อาสิไปห้องเอาอันลูกสาวพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอัน
<laughs>
พ่อแม่
อืม
บ่เมื่อนำ
หมามันขวัดอิหยังให้นี่นะพี่น้องให้นี่บ่
นี่นี่แหละอีลอย อีลอย
อ้า ย อีน้อง
อีลอย
เบี้ยบักใหญ่บักใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่แม่นบ่เนี่ย
แต่อันนี้บ่แม่นได้พี่น้อง
แต่นี่บ่แม่นเด้พี่น้องอ๋อนี่นี่อ่ะ อ่านี่
โอ้ย จะแม่นมาคันใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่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 
อุ้ยนางตะหมอบอีก
พี่น้องอยากเห็นตอนท่าตอน เฮ้ยนะ อื
อืมอุ้ยนางตะหมอบตบขาใส่คักแน่พี่น้องเอ้ย
ม พี่น้องเบี้ยใหญ่
มาเด้อพี่น้องมาช่วยกันเก็บเด้อพี่น้อง
ป้าเบี้ยนี่นะนะ อ่านี่
อื
เออผมใหญ่พี่น้องแต่นี่บ่แม่นเด้อพี่น้องอ่านี่นะนี่
ม อีลอย ถ้าเอามึงกันกูกันกูยินนี่แหละ
เฮ้ ยน้องเฮ้ยแต่มันเบี้ยใหญ่แท้ นั่นทางนี้เริ่มเป็นแล้วเด้อพี่น้องผักขะแยงทางนั้นเป็นหรือยัง
กันพันเป็นกันมาเด้อว่าแม่
เอ อนี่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 อ่านี่นี่นี่เบี้ยบักใหญ่นึง อันนี้แหละที่พี่น้องที่เพิ่นเห็นนะพี่น้องเอ้ย
เฮาไม้ตาไว้อยู่นี่
บ่มีไผมากล้าล่วงได้ดอกพี่น้อง
บ่นี้
เพราะว่าคนอื่นเขาจะบ่มาแถวนี้พู้นเขาเก็บอยู่ทางตีนบ้านพี่น้องเอ้ย
มันมีมันมีอยู่คู่ให้ถ้าว่าเขาจะแย่ง
อื อมีคู่ให้หั้นนะ บ่ตัวนี้มันเบี้ยใหญ่เลยได้อ่าเบิ่งเบิ่งหาเลาะกันพี่น้อง อ้ายนี่นะนี่ ใหญ่แล้วพี่น้องเบี้ย อันเขียวๆน่ะก็สิแม่นเบิดก็บ่จักพี่น้อง
ไปเก็บผักกระแยงแต่หัวปีพี่น้องเอ้ยปี
แม่น ผลดีบ่จักพี่น้องปีนี้
ผลดี หาบ่ตอนเอากะมันจักสิจังไดได้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็มา
หอมเด้
ตอนนี้ก็มาอีกแล้วฝนน่ะ
หอมเด้ เก็บซะก่อนพี่น้องจัก อัน ยอดสองยอดเดี๋ยวสิเอาบ่เก็บพะเสือ
เก็บได้อีลอย
สิมาค้านแกค้านกงโกคง
สิ สิมาค้านกับกูกับกูทีนี้
ให้ค้อนใส่นะ ให้ค้อนใส่ร้าน เออนี่อ่ะนี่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 
โอ้ยพ้นก็มาอีกแล้ว
โอ้ยโทรศัพท์สิบ่เปียกบ่ได้พี่น้อง
ลอยเอ้ยผักขะแยง
โพดโพผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้นั้นมีแต่เบี้ยใหญ่ๆได้อ่าเอ้ย
อืม มันมีแต่เบี้ยใหญ่ๆนะอาจัง
และปานนั้นภาวาสิพาหลานลงไปเก็บอยู่หน้าทุ่งน้อยไปแย่งนางจ้อยเนาะให้แย่งสาวจ้อย
ว่าสิพาลงไปแย่งสาวโจอยู่พี่น้องเอ้ย
จุดตา อื
เห็นนางกั้งเจ้า
ม
สีแดง
พุ่นน่ะ
อืมนางไปเก็บผักขะแยง
พี่น้อง หอมดิ
กับสาวขี้งอน
ลูกสาวนาง
อืมลูกสาวนาง ลูกสาวนางก็เลิศมากสื่อสาวขี้งอน
นี่อันนี้ก็แม่นได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นได้ตัวนี้นะ
เอามาคักๆได้อีลอยบ่แม่นสิปะกกหญ้าได้
จะเบิ่งท่าเฮานั่งเก็บจะก็ฮู้แล้วว่าคักส่ำใดนะ
เออ
อื้อคานเอาพี่น้องเอ้ย
อืม เอา
อยู่ไส
เอาจังซั่นเลย
<laughs>
เอาจังซั่นเลยอีลอย
ผู้ชายมาทางใดก็สิว่าผู้ใดมาคานโกง คานโกงโกงโกยแถวนี้พี่น้อง
ถ้าขอมาค้านเฮ็ดหยังติ
เขาเพิ่นมาคานเฮ็ดหยังโอ้ยเจ้าอยากมาคานนำก็ลงมาโลดเด้อยินดีต้อนรับ
บ่มีไผจะมาค้านน้ำนางดอกตอนนี้เนาะพี่น้องฝนก็ตกลิ้นอยู่เว้ยไปอยากมาค้านน้ำนางดิ
<laughs>
อีลอย
อื้อ พี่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 ทางนี้ก็มี
พี่
ใช่โอ้ยพี่น้องป๊าดโตนี่หา
อืมอืม
อืมพี่น้องเอ้ยขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งก่อนพี่นะนี่แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่นะ
แล้วก็แย่งเบิด
ผักขะแยงเบิด <laughs> อ้ายภูมินี่หั้นนะ
พากันแย่งเบิดพี่น้องเอ้ย
นี่ต้นใหญ่ๆจะคือบ่เก็บเอานี่นะอานี่
โอ้ยก็ไว้ให้หลานเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่น้องจ้าอ๋อแม่นได้พี่น้องเป็นจุดเป็นจุดแม่นบ่ได้นี่อ้าโตอือทุนนี้บ่ทันใหญ่ปานใดอาแถวนี้นะ
อืมเขาก็หาตัวมันใหญ่เลย
พี่น้องหลายอหลีใดแม่นเบิดแถวนี้นะพี่น้องเอ้ยนะอื้อเดี๋ยวบักใหญ่บักใหญ่ให้เทิงน่ะก็มีพี่น้องแต่ว่ามีแทบทุกไร่หั้นนะเนาะแต่ว่าเราที่เลือกที่จะเก็บไร่นี้พี่น้องอ้อยคานจนกางเกงเปียกเบิด <laughs> โพดว่า <laughs> เบิ่งอาดามเขาเก็บพี่น้อง
นางนั่นนางน่ะคานบ้านน่ะห้องผู้บ่าวมาโอ้ยไปอยากมาคานน้ำนางเดี๋ยวเบิ่งคน
<laughs> เปียกเปียกก็เปียก <laughs> หนาวก็หนาวเนาะเพิ่นสิอยากมาคานนำเนาะ
ทั้งคนทั้งลมอยู่ อยากมาคานน้ำนาง
ก็สิว่าผีบ้าได้มาคานนำอืมพี่บ้าก็ย้านนะผีบ้าก็งามเนาะ
อืม
<laughs> อาสิว่า
คุณหลานขา
ค่ะ
มีอัน ยามแล้งจักสามเดือนนี่คุณหลานน่ะ
คือร้านน่ะสงสัยสิได้แตร
สงสัยสงสัยคุณหลานสิบ่มีพอสิบ
ขนาดขนาดแล้งอันแล้งอันจักเดือนนี่สามเดือนซะมาเนาะ ก็สิตายแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกินพิษไปกินน้ำข้าวแล้วไปกินพิษพี่น้องเอ้ย หน้าก็มาโทรมลงบัดนี้โอ้ยดีแต่อยู่รอดได้
เอ้ยนางไปกินยาพิษส้มพี่น้อง
ยาพิษซองพี่น้องจะว่าหน้าดำขาวคล้ำลง
นั่งนั่งไปกินยาพิษส้ม
อืม โอ้ยพี่น้อง พูดนะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ เก็บก่อน
ประกาศประกาศใครจะมาเก็บผักกระแยงซอยมาเด้อ
ผัวขา ผัวขาอยู่ไส ให้เก็บอ่ะ พี่น้องขยามขยามหาน่ะบ่ค่อยมีดอกพี่น้องขยามกินน่ะหลาย
อืม
อืม จักมันมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยมันหักบังเอิญมาดอก
มาเออมาเจอ
บังเอิญมาเจอค่ะ ได้หลายเติบเลยเก็บข้าวเดียวเนาะเบี้ยใหญ่เนาะเฮ้ย
เดี๋ยวนี้
พี่ทางหลังให้นะอ่านี่
เดี๋ยวนี้
นี่พี่น้องนี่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 
มันเป็นจุเป็นจุอยู่
แม่นบ่ได้พี่น้องเนี่ย สะอ่อนเด้ อันบนเขียวๆนี่แม่นเบิดบ่
แม่
อ้าย เอออ่านี่นี่บ่ต้องเก็บแล้วเท่านั้นพี่ หลายก็ได้ก็ดอ นี่พี่น้อง มีแต่เบี้ยใหญ่ๆใหญ่
อาอาก็จนครึ่งเบิ่งมื้อน่ะป้า
อ้า เบี้ยใหญ่ๆบักใหญ่ๆนะพี่น้องแกงใส่หน่อไม้โอ้ยหอมนะ
คือหลายแท้อาว่ะ
อืมป้า
อืมข้ามไปเลย
อ้ายพี่น้อง งามบ่ดิ โหแม่นเบิดเลยพี่น้องนั่นน่ะ เป็นจุดเขียวๆน่ะแม่นเบิดเด้พี่น้อง โอ้โพดโพได้ได้
อ่าตัวอาอาจะอาบน้ำได้เนาะ
ได้หาเข้าห้องน้ำมันก็อันมะนาวเลย
คือหนาวคือเย็นแท้ลอย
อื มแถวนี้เด้บ่แม่นติ ป๊าด
แม่นเบิดลอย
อ้ายได้กินผักขะแยงน้อยแต่หัวปีเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้าอาทางล่างพี่มาจังเบี้ยใหญ่ผู้
อืม
จุดอยู่
ได้กันใหญ่ๆลอย
ยังจะเก็บหมักบวบอยู่ได้พี่น้องแล้วจังเก็บหมักบวบเนาะแล้วเก็บผักขะแยงจะไปเก็บหมักบวบพี่น้อง
อาน่ะมักแต่ของใหญ่ๆ
พูดนะมักแต่ของใหญ่ๆพี่น้อง
อุ้ยเราทั้งใหญ่ทั้งยาว
เอ้ย
ทั้งขาวทั้งอวบ
แม่แล้วไปได้มื้อนี้ได้ไงทั้งงานทั้งขาวทั้งอวบร้านก็ได้คือกันเด้อใหญ่ยาวขาวอวบก็มีดำ
ของของร้านน่ะบ่ได้ยาก
ดำยาวก็มี
บ่ได้ยากดอกอา
ดำใหญ่ดำใหญ่ก็มีเด้อ
ของอาน่ะทั้งทั้งขาวทั้งอวบ
ค่ะ พี่น้องมาวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้องค่ะ คลิปหน้าเจอกันพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่นเนาะอีลอย
ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันพี่น้องสบายด
โอ้ย
ี
จะสิเก็บตัวใดดีอีลอยเอ้ย เอาตัวนั้นก็สิได้ตัวนี้
<laughs> เก็บเบิดซะ <laughs> บ่ต้องเมือดอกเก็บผักขะแยงอยู่นี่แหละ
เอาตัวนี้ก็สิได้ตัวนี้ โอ้ย
เฮ้ย